สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับพระสกนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศ ขอแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและร่วมกับทุกท่านน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ ของพระองค์ท่านที่ทรงปฏิบัติมาตลอดพระชนชีพ และตลอดการทรงครองสิริราชสมบัติ 70 ปี เพื่อให้พระสกนิกรนั้นอยู่ดีกินดี มีความสุข มีคุณภาพชีวิต และร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองนะคะ เราจึงได้ปรับรูปแบบของรายการ Lightning Talk กับ Saisawan Khayanying ที่ออกอากาศอยู่ทุกวันทางช่อง 13 Family เป็นการนำเสนอรายการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน ภายใต้แนวคิดของวลีที่ว่า ข้าพระบาท วันนี้ข้าพระบาทซึ่งเป็นแขกรับเชิญคนแรกจะมาบรรเลงเปียโน ให้ทุกท่านได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชกันก่อนนะคะ ขอเชิญร่วมรับฟังการบรรเลงเปียโนจากคุณเสกข์ ทองสุวรรณในเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ ตัวแทนคนไทยที่จะมาบอกเล่าความเป็นข้าพระบาท ซึ่งโชคดีที่สุดแล้วที่เกิดในแผ่นดินของรัชกาลที่ 9 ก็คืออาจารย์เสกข์ ทองสุวรรณ ผู้ที่บรรเลงเปียโนคลาสสิกในเพลงสรรเสริญพระบารมีเมื่อสักครู่นี้นะคะ อาจารย์เสกนั้นก็เป็นอดีตนักเรียนทุน AFS ค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานทุนจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทางด้านดนตรีอีกด้วยนะคะ เป็นคนที่ไปไขว่คว้าโอกาสเรียนดนตรีในประเทศเจ้าอิทธิพลแห่งดนตรีคลาสสิกจนจบปริญญาโท ซึ่งถือว่าเป็นคนไทยเพียงคนเดียวในสถาบันดนตรีระดับโลกของรัสเซียค่ะ เรื่องราวคร่าวๆของอาจารย์เสกไม่เท่ากับสิ่งที่เขาจะมาร่วมถ่ายทอดถึงพระมหากรุณาธิคุณและพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรื่องของดนตรีนะคะ หลังจากที่ทราบข่าวการเสด็จสู่สวรรคาลัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศอาจารย์เสกได้บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีที่จบลงไปเมื่อสักครู่นั่นเอง ซึ่งเป็นเพลงที่คนไทยคุ้นหู คนไทยลุกขึ้นยืนถวายความเคารพทุกครั้งที่เราได้ยิน แล้วก็มีการแชร์คลิปที่อาจารย์เสกบรรเลงไปทั่วสื่อสังคมออนไลน์ มีคนแชร์กันอย่างกว้างขวาง วันนี้จึงต้องเชิญมาเป็นตัวแทนคนไทยบอกเล่าเรื่องราวทางด้านดนตรี จากเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เป็นจุดกำเนิดของการที่สื่อสังคมออนไลน์ได้แชร์กันนะคะ ขอต้อนรับอาจารย์เสกข์ ทองสุวรรณ นักเปียโนคลาสสิกและครูสอนดนตรีเปียโนค่ะ
ครับ
อาจารย์เสกต้องถามก่อน วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 วันประวัติศาสตร์ที่คนไทยจะไม่ลืมนับจากนี้เป็นต้นไป วันนั้นทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
วันนั้นกำลังสอนอยู่ที่บ้านฮะ กำลังสอนอยู่ที่บ้านก็ได้ข่าวเกี่ยวกับพระองค์ก็ ใจไม่ดีแล้วตั้งแต่วันนั้นนะฮะตั้งแต่ที่มีข่าวที่ท่านนายก เลื่อนการเดินทาง หลายๆอย่างยกเลิกการพระราชทานปริญญาบัตร
คือรู้สึกสังหรณ์ใจตั้งแต่ช่วงบ่ายๆแล้ว
ใช่ครับรู้สึกเอะใจอึดอัดใจ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยแถลงการสำนักพระราชวังที่คนไทยรอฟังอย่างใจจดใจจ่อเนี่ยออกมาตอนค่ำแต่อาจารย์เสกพอเห็นข่าวปุ๊บเนี่ยรู้สึกสังหรณ์ใจเลยอะคะ
ครับ
รู้สึกใจคอไม่ดี
ใจคอไม่ดีครับ ก็กระวนกระวายใช้คำนี้ดีกว่าสอนก็เริ่มจะไม่ค่อยมีสมาธิ ถึงกับบอกผู้ปกครองบางคนว่าผมจะไม่ค่อยมีสมาธิช่วงนี้ นะครับแล้วก็ผู้ปกครองเองก็เข้าใจว่าผู้ปกครองเองก็กระวนกระวายเช่นเดียวเหมือนกับผมครับ
ทุกคนติดตามข่าวทุกคน
ทุกคนติดตามข่าวทุกคนรอฟัง
รอฟังอย่างใจจดใจจ่อ
ผมเปิดตั้งแต่5 โมง สอนเสร็จก็ขึ้นไปเปิดทีวีดูรอมีการเลื่อน6 โมงก็เปิดอีกทีก็มีการเลื่อนจนมาถึงทุ่มหนึ่ง
พอทุ่มหนึ่งแถลงการสำนักพระราชวังเป็นประกาศ การเสด็จสวรรคตของรัชกาลที่ 9 ครูเสก มันหมดพลังเหมือนคนอื่นๆไหมคือเหมือนพี่หนิงเองวันนั้นนี่คือหมดพลังเลยนะ ครั้งแรกที่ได้ยินกับหูอย่างเป็นทางการเป็นยังไง
ตอนแรกคือ มีมาบอกบ้างแล้วครับว่าท่านเสด็จ สวรรคตเรียบร้อยแล้วนะครับมีมาบอกมีมากล่าวบ้างแต่คือก็ยังไม่เชื่อจนกว่าจะมีการแถลงข่าว พอ ประกาศเมื่อไหร่ปุ๊บนี่ก็ มืด มืด จุก มันจุกไปทั้งอก พอจุกไปทั้งอกปุ๊บเนี่ย คือผมทำอะไรไม่ถูกเลย นะฮะ สิ่งแรกก็คือนั่งฟัง ที่ผู้ประกาศข่าวประกาศจนจบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตแล้ว นะ ก็ผมก็นั่ง อธิษฐาน ให้ท่าน สงบ อะไรประมาณนั้นนะครับผม
ได้แต่ทำแบบนั้นนิ่งๆอยู่ที่บ้านคนเดียว
นิ่งๆอยู่ที่บ้านใช่ฮะแล้วก็ เริ่มมาเล่นเพลง เพื่อท่าน พอโดยปกติคือบนเพจผมเป็นครูสอนดนตรีก็จะเล่นเพลงอะไรต่างๆเนี่ยฮะ ทั่วไป แล้วก็เล่นเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยโชว์พระปรีชาสามารถของท่านว่าท่านเป็นอัครศิลปิน ก็วันนั้นก็อยากจะเล่น ด้วย ตัวของผมเองอยากจะ เล่นบทเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้งสุดท้ายส่ง น้อมเกล้าส่งท่านเสด็จสวรรคต
ตั้งสติอยู่นานไหมกว่าจะไปนั่งที่เปียโน ได้ ข้างเปียโนของครูเสกก็เห็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเปียโนคือมันทำให้คลิปนี้พอแชร์ออกไปทุกคน โอ้ยบรรยายไม่ถูกอะครูเสก คือทำใจอยู่นานไหมกว่าจะเล่นได้
ก็เกือบไม่จบ นะครับก็เกือบไม่จบ คือวันนั้น บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ผมก็เลยแค่ อยากจะแชร์ ความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ผ่านทางเสียงเพลง
ค่ะ
ซึ่งบทเพลง สรรเสริญพระบารมีทุกท่านคงทราบอยู่ว่าเป็นบทเพลงที่ ภาคภูมิใจอลังการ elegant ยิ่งใหญ่ ใช่ไหมฮะแต่วันนั้นคือ ผมไม่สามารถเล่นให้มันเหมือนเดิมได้ เหมือนกับความรู้สึกที่ ได้รับข่าวมา
เราไปดูคลิปกันค่ะที่ครูเสกข์ ทองสุวรรณบรรเลงเปียโนที่บ้านครูเสกในคืนนั้นหลังจากทราบข่าวการเสด็จสวรรคต ไปดูอารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ
ขอเป็นรองพระบาททุกชาติไปครับ
หลายจังหวะที่ครูเสกต้องกลั้นน้ำตาแล้วก็สะอื้นนะมันเกือบไม่จบจริงๆนะ
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยบอกว่าขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป มันให้ความหมายอะไรกับชีวิตครูเสกบ้างการบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีเมื่อสักครู่นี้
ต้องการจะส่งท่านเสด็จ สวรรคตไปสู่ภพที่ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ ในหลวง เกิดมาอีกกี่ชาติก็ไม่เจอแล้วครับ
พระบรมฉายาลักษณ์ที่อยู่ตรงด้านข้างเปียโนครูเสก
อยู่มาตรงนี้ตลอดครับ อยู่มาตรงนี้ตลอดครับ ทุกครั้งที่ลูกศิษย์มาเรียนหรือผู้ปกครองมาเรียนก็จะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ท่านวางอยู่ตรงนี้ตลอด
แล้วเลือกเองในฐานะที่เป็นนักดนตรีและเป็นครูสอนดนตรีเปียโนเลือกเองที่จะเลือกภาพนี้มาไว้ตรงนี้
คือความเป็นจริงแล้วเป็นของขวัญจากลูกศิษย์
อ๋อ
ผู้ปกครองเขานำมามอบให้เป็นของขวัญวันพ่อ
ค่ะ อ๋อความหมาย
ครับผม
ลึกซึ้งมากๆ
ของขวัญวันพ่อแล้วก็ ผมพยายามหาพระบรมฉายาลักษณ์ภาพนี้นานแล้วนานมากแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ปรากฏว่าหาเองไม่พบ
หาเองไม่พบ
จนกระทั่งได้เป็นของขวัญจากลูกศิษย์
ครับ ได้เป็นของขวัญจากลูกศิษย์
วันเกิดวันพ่อและเป็นภาพพ่อของแผ่นดินในการทรงเปียโน
ครับ
มันเลยเหมาะกับจิตวิญญาณของครูสอนเปียโนมากๆพักกันสักครู่นะคะนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังของคลิปที่มีการแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ความรู้สึกบางส่วนของศิลปินนักดนตรีนักเปียโนคลาสสิกและครูสอนเปียโนซึ่งปั้นลูกศิษย์ลูกหาเป็นระดับแชมป์มาแล้วทั่วบ้านทั่วเมืองคลิปนี้นะคะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าดิฉันจะพูดคุยกับครูเสกกันต่อถึงเรื่องที่
ครับผม
นักดนตรีคลาสสิกโดยเฉพาะนักเปียโนอย่างครูเสกได้เรียนรู้เรื่องราวทั้งทางด้านพระปรีชาสามารถในการดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รวมไปถึงสิ่งที่เป็นพระราชประวัติ แนวคิดต่างๆปรัชญาต่างๆที่ได้พระราชทานไว้แก่แผ่นดินนี้อย่างไรสักครู่ค่ะ ท่านผู้ชมคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั้นทรงเป็นคีตกวีและนักดนตรีที่ชาวโลกยกย่องค่ะทรงพระปรีชาสามารถในการทรงดนตรีและพระราชนิพนธ์เพลงแยกเรียบเรียงเสียงประสานทรงเป็นครูสอนดนตรีแก่ข้าราชบริพารใกล้ชิด และที่สำคัญที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบก็คือทรงซ่อมเครื่องดนตรีได้ด้วยพระองค์เองนะคะตลอดจนทรงเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงต่างๆอย่างแท้จริงสมกับที่พระสกนิกรชาวไทยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปินเรามาฟังเรื่องราวที่บรรดาศิลปิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักดนตรีคลาสสิกนักเปียโนอย่างครูเสกข์ ทองสุวรรณได้เรียนรู้จากพระองค์ท่านค่ะครูเสกคะพระปรีชาสามารถขนาดนี้เนี่ยในแวดวงดนตรีเนี่ยกล่าวถึงและเรียนรู้พระองค์ท่านยังไง
พระองค์ทรงเป็นแบบอย่าง กับนักดนตรีทุกคนนะครับกับนักดนตรีทุกท่านไม่เพียงแค่กับผมคนเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทรงเป็นแบบอย่างให้กับชาวต่างประเทศด้วย นอกเหนือจากชาวไทย
คือจริงไหมคะที่บางทีนักดนตรีไม่ใช่ว่านักดนตรีทุกๆคนจะทำได้ ทุกๆอย่างครบวงจรเหมือนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 คือทั้งเรียกภาษาง่ายๆคือ แต่งเพลง
ใช่
เล่นดนตรีได้หลายประเภทด้วยซึ่งนักดนตรีบางท่านก็อาจจะเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งอย่างอื่นก็ไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือเรียกว่าเป็นอัจฉริยะใช่ไหมคะคุณเสก
พระองค์มีหนึ่งเดียวครับ
ค่ะ
ในหลวงทรงมีแค่หนึ่งเดียวแล้วก็ พระองค์ทรงทำได้แค่องค์เดียวเท่านั้น เพราะว่า ไม่ใช่แค่ทางด้านดนตรีฮะถ้าเราเอาด้านดนตรีออก ท่านทรงเป็นอัจฉริยะทุกด้านจริงๆทุกด้านครับ
พระปรีชาสามารถรอบด้านจริงๆ
ภาษากีฬาวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างเลย
อืม
ดนตรี เป็นเพียงที่ท่านทรงประพันธ์ขึ้นมาเนี่ย ผมก็เข้าใจเลยว่าคือท่านทรงประพันธ์ขึ้นมาให้ชาวไทยเราคือฟัง หายเครียดต่างๆแล้วก็
ค่ะ
ท่านทรงเป็นแบบอย่างตรงที่ว่า พอท่านทรงประพันธ์เพลงเหล่านี้แล้วท่านทรงงานมาตลอดเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งทำให้เป็นแรงบันดาลใจกับผมตรงที่ว่าแล้วท่านทรงมีเวลาได้ไง
ค่ะ
ท่านทรงหาเวลาใดมาประพันธ์เพลง ในเมื่อท่านทรงงาน
ค่ะ
หนักขนาดนี้
ค่ะ
ตลอด70 ปีท่านทรงงานอยู่ตลอด แล้วก็ ไม่ใช่แค่ ทรงดนตรีเฉยๆ แต่คือ มีโครงการต่างๆที่เป็นโครงการพระ
พระราชดำริค่ะ
ราชดำริ ของท่านใช่ฮะโครงการฝนหลวง โครงการแก้น้ำท่วมแก้ดินอะไรต่างๆก็กลายเป็นแรงบันดาลใจว่าคือนอกเหนือจากท่านทรงเครื่องดนตรีได้หลากหลายนะฮะ แล้วก็ท่านยังทรงเป็นนักประพันธ์ด้วย
อืม
แล้วก็ บทเพลงพระราชนิพนธ์ของท่านทั้งหมด ก็ไม่ใช่ว่าประพันธ์ง่ายๆ เป็นบทเพลงที่ มีความไพเราะสูงและแม้กระทั่ง ผมนำไปบรรเลงที่ต่างประเทศ เพราะว่าอาจารย์เขาถามผมว่ามีนักประพันธ์ในเมืองไทยไหม ผมบรรเลงของเพลงในหลวง บรรเลงเพลงในหลวงบรรเลงเพลงโอ้ไอเซใกล้ลุง แล้วก็อาจารย์เขาถามว่านี่เป็น
ใครแต่ง
เพราะมากใช่
อืม
ผมก็กล้าตอบเต็มปาก นี่เพลงของพระมหากษัตริย์ของผม
ยากไหมจริงๆแล้วเพลงที่ในหลวงแต่งสมมติ
ยาก
ว่าศิลปินหรือนักดนตรีคนอื่นคิดจะแต่งแบบเนี้ยยากไหม
โอ้ยากครับยากครับเพราะ
มันซับซ้อนประณีตมากนะ
พระองค์ทรงเรียนรู้มาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
ในขณะที่พระทร
ทรงพระเยาว์ค่ะ
งเยาว์วัยใช่ครับ ทรงพระเยาว์ ก็พระองค์ทรงเห็นว่าดนตรีเนี่ยเป็น เครื่องใน
กล่อมเกลาจิตใจ
กล่อมเกลาจิตใจใช่ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ
ให้มีเขาเรียกว่าอะไรสมาธิที่ดีมี ความใจดีแล้วก็
อื ม
มีอะไรค่อยๆคิดค่อยๆทำ
ค่ะ
ดนตรีมีส่วนช่วยเยอะ แล้วก็ที่พระองค์ทรงประพันธ์ขึ้นมาทั้งหมดเพลงพระราชนิพนธ์คือคำสอนที่ซ่อนไว้ในหลายบทเพลงนั้น
อื ม
พระองค์สอนอะไรเราบ้างผ่านทางเสียงดนตรี
ค่ะ
ให้คนไทยเรารักกัน สามัคคีรักแผ่นดินตัวเองแผ่นดินของเราอย่างเงี้ยครับ คือหลากหลายที่ ท่านทรงเป็นแรงบันดาลใจไม่ใช่ว่าแค่ท่านทรงเป็นอัครศิลปินแต่ท่านทรงเป็นอัจฉริยภาพของทุกๆด้านซึ่งทำให้ผม แปลกใจอย่างยิ่งว่าท่านทรงเอาเวลาไหน มาประพันธ์เพลงเหล่านี้แล้วท่านทรงไม่พักผ่อนเหรอ ท่านทรง นั่งอยู่หน้าเครื่องดนตรีเปียโนแล้วก็ ประพันธ์เพลงเนี่ย
ค่ะ
ทรงมีเวลาได้อย่างไร
บางทีพวกเราเหน็ดเหนื่อยเรายังรู้สึกว่าโอ้อยากพักอะไรต่างๆแต่เห็นพระราชกรณียกิจมากมาย
ใช่ครับ ใช่ครับ มากมากจริงๆอะ
แล้วยังจะต้องมีเวลาประพันธ์เพลง
ใช่ครับ
ทรงดนตรีมีวงดนตรีอสวันศุกร์ทำอะไรต่างๆมากมายที่เราทึ่ง
ใช่ ใช่ครับแล้วไม่ใช่มีเพลงมีเพียงแค่เพลงพระราชนิพนธ์ 2-3 เพลงแต่มีถึง48บทเพลง
ใช่ค่ะ ในปีพุทธศักราช 2489 ที่ทรงพระราชนิพนธ์ทำนองเพลงแสงเทียนเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรกนะคะแล้วก็จนถึงปัจจุบันมีเพลงพระราชนิพนธ์ทั้งสิ้น
เพลงแรก
48 เพลงและอย่างที่ครูเสกบอกทุกเพลงล้วนมีความประณีตไพเราะละเอียดอ่อนยากแก่การแต่งได้เหมือนด้วยและในนั้นแฝงด้วยพระบรมราโชบายพระบรมราโชวาทสิ่งที่อยากจะสอนคนไทยต่างๆมากมายไม่เพียงแค่ความเพลิดเพลินในการฟังเพลง
ถูกต้องครับ
ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทรงเริ่มเรียนดนตรีเมื่อมีพระชนมายุเพียง 13 พรรษาเท่านั้นขณะที่ประทับอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็คือเรื่องราวที่บรรดานักดนตรีครูดนตรีได้เรียนรู้แล้วก็พยายามจะถ่ายทอดต่อถามนิดนึงครูเสกเวลาที่เราเชิญเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลง มัน คือศิลปินแต่ละคนสามารถถ่ายทอดได้ตามแนวทางของตัวเองหรือสไตล์ของตัวเองได้เลยหรือเปล่าคะ
ถ้านักเปียโนคลาสสิกจะ ลำบากนิดหนึ่งเพราะหากจะต้องการโน้ตส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่ตัวผมเองนี่ จะไม่ได้แค่ศึกษาเฉพาะด้านดนตรีคลาสสิกผมมี ความสนใจทางด้านอื่น
ค่ะ
ซึ่งอย่างพระองค์สนใจในด้านแจ๊สผมก็จะสนใจในด้านแจ๊ส
ค่ะ
ซึ่งตามรอย ท่าน
ค่ะ
เพราะว่า พระองค์ทรง บรรเลงแจ๊สได้ยอดเยี่ยมมากแจ๊สก็คือการบรรเลงสดโดยใช้อารมณ์ของตัวเองแล้วก็มีการคิดสดณเวลานั้น นักดนตรีคลาสสิกส่วนใหญ่จะต้องพึ่งพาโน้ตสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
แปลว่าสามารถที่จะถ่ายทอดได้ทั้งแบบที่พึ่งพาโน้ตอย่าง 100%
อย่าง 100%
กับลีลาเหมือนกับที่ครูเสกและก็อาจจะมีครูบาอาจารย์ทางด้านดนตรีอีกหลายๆท่านที่เป็นสไตล์ของตัวเอง
ครับ ถูกต้องครับ
อย่างครูเสกก็คือใช้ทักษะทั้งเรื่องของแจ๊สแล้วก็ดนตรีคลาสสิกมาผสมผสานกัน
ดนตรีคลาสสิกผสมกันแล้วก็บวกกับอารมณ์ณเวลานั้นถ้าว่าง่ายๆคือผมบรรเลงเพลงแต่ละครั้งเนี่ยจะ ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจกับอารมณ์ของผมเอง
ค่ะ
อย่างในเวลานั้นที่ผมบรรเลงเพลงของพระองค์ ทุกครั้งเนี่ยเวลาบรรเลงผมก็จะเห็น ภาพของพระองค์
เห็นภาพพระองค์ท่าน
ในหัวใช่ครับ เราก็จะนึกว่าพระองค์ทรงเสด็จไปไหน มีพระราชกรณียกิจ ท่านทรงทำอะไร
ภาพไหนที่มันอยู่ในหัวเราตลอดเวลา
มีอยู่ภาพหนึ่งที่ หลังๆมาเป็นพระราชดำรัส หรือเป็นคำพูดของท่าน
ค่ะค่ะ
ที่ช่วงที่บ้านเมืองเราแตกแยกกัน
ค่ะ
อันนั้นที่จุกมากที่สุดคือพระองค์ทรงบอกว่า มีอะไรก็บอกนะเราจะได้ปรับตัว ช่วงไอ้ เนี่ย
ช่วงวิกฤตการเมืองอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับที่ผู้คนเราแตกแยกกันช่วงนั้นผมจะค่อนข้างเสียใจนิดหนึ่งว่า ทำไมเราถึงไปทำอย่างนั้นกับพระองค์
คือพ่อเหนื่อย
ใช่ครับใช่ฮะ
ค่ะเข้าใจความรู้สึกครูเสกคนหัวใจดวงเดียวกันทุกคนก็รู้สึกแล้วก็รับรู้ในสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับครับผมครับครับครับ ครับ ครับ
ทีนี้ครูเสก เตรียมที่จะเชิญเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลงนี่ตั้งใจว่าคือจะเชิญครบ 48 เพลงเลยไหมคะหรือว่าตั้งใจจะยังไงที่จะทำให้คนไทยได้มีส่วนร่วมกับการถ่ายทอดแบบครูเสก
ผม ครับผม คือผมตั้งใจว่าคือทุกวันนี้ก็ผมก็ดีใจเพราะเมื่อก่อนนี้คนไทย ฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์อาจจะฟังผ่านๆ
ผ่าน
ใช่ครับเราอาจจะได้ยินแค่ก่อนเข้าข่าวพระราชสำนักมีเพลงใกล้รุ่ง แต่หลังจาก
หลังจากเสด็จสวรรคต
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเริ่มจะ มาฟังเพลงพระราชนิพนธ์กันเยอะขึ้นซึ่งผมก็ค่อนข้างดีใจมาก เพราะเพลงเหล่านี้จะ คือทำให้ระลึกถึงท่าน นึกถึงสิ่งที่ พระองค์ได้สร้างทิ้งไว้ พระองค์ไม่ได้เพียงแค่สร้างทิ้งไว้ในผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ กีฬาด้านการเกษตรโครงการต่างๆแต่ท่านทรงทิ้งเสียงเพลงไว้ด้วย ซึ่งผมเชื่อว่ามีแค่ ในหลวงเพียงองค์เดียวในโลกนี้ครับ ที่ท่านทรงเป็นอัครศิลปิน และก็ทิ้งเสียงเพลงไว้ให้เรา
ค่ะ
ได้ฟังเป็นคำสอนมีพระราชดำริข้างใน มีพระบรมราโชวาทข้างใน ผมตั้งใจว่าจะบรรเลงให้ครบ 48 บทเพลงแล้วก็จะ โพสต์ลงบนเพจผม
ค่ะ
ซึ่งอยากจะให้คนไทยเข้ามาได้รับฟังแล้วก็สามารถบันทึกเอาไปเก็บฟังแล้วก็สอนลูกหลานและแม้กระทั่งลูกศิษย์ผมก็จะสอนเพลงพระราชนิพนธ์
ค่ะ
ทุกคนต้องบรรเลงอย่างน้อยต้องให้เป็น ให้ระลึกถึงท่านไว้
รอฟังรอติดตามนะคะครูเสก
ครับผม
นอกเหนือจากการดนตรีแล้วเนี่ยครูเสก ดำเนินรอยตามหรือว่าเรียนรู้อะไรจากในหลวงแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือแผนที่นำทางชีวิตของครูเสกบ้างไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือนับจากนี้เป็นต้นไปนะ
นับจากนี้เป็นต้นไปท่านทรงเป็นแบบอย่างอีกอย่างหนึ่งคือ ท่านเป็นพระองค์ที่ ว่าอย่างไรดีฮะพระราชาศัพท์ผมก็ไม่แข็งแรงนะครับเนาะทรงไม่ถือตัว
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างใกล้เคียงกับสามัญชนมากท่านทรงเข้าลึกถึงจิตใจผู้คน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ท่าน เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างความพอเพียง แล้วก็ท่านใช้แบบประหยัดทุกสิ่งทุกอย่าง คือทุกอย่างแม้กระทั่งท่านเสวยก็ข้าวกล้อง อย่างเงี้ยฮะ ก็ได้ไปเจอคลิปหลายๆอย่างที่ท่านทรงบอกข้าวกล้องนี่ดีนะเราทานทุกวัน ข้าวขาวเนี่ยเอาของดีออกไปหมดเลย อย่างเงี้ยครับ คือ
คือทรงสอน
ทรงสอน
พระสกนิกรชาวไทยเหมือนสอนลูกเหมือนพ่อสอนลูกทุกเรื่องในการใช้ชีวิตใช่ไหมครูเสก
ใช่ฮะ ใช่ครับ จึงทำให้ผมไปดูจนถึงว่า สมเด็จย่าท่าน ทรง สอนพระองค์มาแบบใด
ค่ะค่ะ
แล้วก็ผมเป็นคนเหนือด้วยทางเหนือนี่เรารักสมเด็จย่ามาก
ค่ะ ค่ะแม่ฟ้าหลวงของคนทางเหนือเลยนะคะ
ผม ใช่ ใช่ครับ ใช่ฮะก็ ผมก็จะใช้หลักการเนี้ยสอนลูกสาวผม ว่า ในหลวงเราท่านทรงเป็นแบบไหนสมเด็จย่าท่านทรงเป็นแบบไหน
ถึงแม้วันนี้ลูกยังเล็กอาจจะยังไม่ประสีประสากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่นี่คือสิ่งที่ครูเสกจะเป็นคนหนึ่งเป็นหนึ่งในข้าพระบาทที่ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทสืบสานพระราชปณิธานในมุมของงานและชีวิตที่ตัวเองจะทำได้
ก็ ใช่ฮะ ยังไม่ประสีประสา ครับ ครับผม
แล้วก็จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากในหลวงรัชกาลที่ 9 สอนลูกและให้ลูกสอนหลานต่อไป
ต่อไปครับผม
เพื่อให้พระองค์ท่านสถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยทั้งชาติตลอดนิจนิรันดร์นะคะและนี่ก็คือเรื่องราว
ใช่ครับ
ของ ข้าพระบาท คนแรกในวันนี้ของรายการนะคะครูเสกอยากจะบอก คนไทยยังไงว่า วันนี้เราควรรู้สึกเราควรทำหรือเราควร แสดงออกยังไง
เราสูญเสียเสาหลัก เราสูญเสียเสาหลักนะครับเราสูญเสีย พระองค์พ่อหลวง นะครับแต่ ไม่มีใครเอา พ่อหลวงออกจากใจเราได้ ท่านอย่างไรก็ตามก็จะเป็น ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยตลอดไป นะครับผมอยากให้คนไทยทุกคนดำเนินตาม พระราชดำริของท่าน นะครับพระบรมราโชวาท พระราชดำรัสของท่านทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน เคยได้ตรัสมา ล้วนเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราทั้งนั้นครับ ถ้า ตัวผมเอง ทำได้ สักเสี้ยวหนึ่งของพระองค์ ผมคงจะภูมิใจมากกว่านี้แน่นอนครับ
ขอบคุณมากค่ะครูเสกขอบคุณมากๆที่เป็นตัวแทนคนไทยในแง่มุม ที่ถ่ายทอดจากตัวตนแล้วก็งานแล้วก็สิ่งที่ดำเนินรอยตามนะคะขอบคุณมากค่ะครูเสก
ครับผมโดยความยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
ถ้าท่านผู้ชมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับข้าพระบาทซึ่งพระสกนิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศย่อมมีแง่มุมที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นแตกต่างกันไป สุดแท้แต่ว่าท่านอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่เคยถวายงานรับใช้ใกล้เบื้องพระยุคลบาทก็ดี ท่านอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่เคยเฝ้าชมพระบารมีเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทที่ใดที่หนึ่งในประเทศไทยที่พระองค์ท่านเคยเสด็จไปทั่วประเทศก็ดี หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวความประทับใจที่ท่านอยากจะบอกว่าท่านดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือสิ่งที่ พ่อของแผ่นดินพระองค์นี้สอนไว้ให้เราอย่างไร ท่านแนะนำเข้ามาค่ะเสนอตัวเข้ามาค่ะแล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวความเป็นข้าพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในรายการของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ